เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Fairy Tail Forces Unite กับผมนายขุนด้วยเช่นเคยนะครับและสำหรับใน part นี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครที่เราเพิ่งได้มาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวที่มีชื่อว่า ลูซี่ อควอเรียส Form นั่นเองท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวที่อยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะฮะซึ่งผมบอกท่านผู้ชมเลยนะว่าหลังจากที่ผมได้เอาตัวนี้ไปลองเล่นดูแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าติดใจน้องคนนี้แบบสุดๆเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนดีกว่านะครับว่าเจ้าน้องคนนี้เนี่ยเขามีดีอะไรกันบ้างนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นจริงให้ดูด้วยนะ โดยจุดเด่นของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับก็คงจะไม่พ้นเรื่อง skill โจมตีที่บอกเลยนะว่าเป็น skill กลุ่มที่แรงมากๆเลยนะครับเริ่มจาก skill ที่หนึ่งเลยนะครับนี่เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น skill กลุ่มที่แรงที่สุดของเจ้าตัวลูซี่เลยก็ว่าได้นะครับโดยเขาจะคำนวณค่าโจมตีเนี่ยจาก เอช พี ของฝั่งตรงข้ามนะครับอย่างอันเนี้ยผมอัพลูซี่ไปเลเวลสองแล้วนะครับเขาบอกว่าจะสามารถลดเลือดของศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยทุกตัวเลยนะครับตัวละ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าเจ้า skill ตัวนี้เขาจะโจมตีแบบไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะครับเรียกได้ว่าโจมตีแบบเจาะเกราะนั่นเองท่านผู้ชมไม่ว่าศัตรูจะมีพลังป้องกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหเจ้าตัวนี้เข้าแบบเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมแม่ skill ที่ดีอย่างนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของเงื่อนไขในการใช้งานด้วยนะครับโดยเจ้า skill ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเจ้าลูซี่เนี่ยมันจะทำการชาร์จหนึ่ง turn นะครับเพื่อทำการไล่ skill นั่นเองโดยในระหว่างชาร์จเนี่ยตัวลูซี่จะไม่ติดสถานะผนึกเลยด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดในระหว่างชาร์จหนึ่ง turn เนี่ยเจ้าลูซี่ตายขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมเจ้า skill นี้จะถือว่าเป็นโมฆะทันทีเลยนะครับคือเอาง่ายๆนะครับก็คือใช้ skill ใน turn นี้แต่ว่า damage จะไปขึ้นใน turn หน้านั่นเองนะครับเอาล่ะทีนี้ skill ต่อมานะครับนี่เป็น skill โจมตีของกลุ่มดาวแมงป่องนะครับโดยเจ้า skill นี้เนี่ยเขาจะโจมตีศัตรูห้าตัวเลยนะครับเป็น skill กลุ่มนั่นแหละและต่อมานะครับ skill ที่สามปุ๊บอ่าเป็น skill กลุ่มดาวสิงโตท่านผู้ชมแต่คราวนี้เนี่ยเป็น skill เดี่ยวแล้วนะครับทีนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ skill โจมตีของลูซี่ทั้งสาม skill นั่นเองท่านผู้ชมนี่มี skill โจมตีกลุ่มสอง skill แล้วก็โจมตีเดี่ยวหนึ่ง skill นะครับต่อไปเรามาดูเรื่องของ skill support แล้วก็ skill passive กันบ้างดีกว่านะครับเริ่มจากเจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชมโดยเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยเป็น skill ของกลุ่มดาวแอเรียสนะครับหรือว่า skill ของกลุ่มดาวแกะนั่นเองซึ่งเจ้าตัวลูซี่เนี่ยจะทำการเชิญแอเรียสออกมานะครับเพื่อชำระล้างการผนึกของฝั่งตัวเราเองเนี่ยหนึ่งคนเลยท่านผู้ชมแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าฝั่งเราไม่มีใครโดนผนึกเลยเนี่ยเจ้าตัวลูซี่ก็จะไม่ใช้ skill นี้นะครับและมาที่ skill support อันที่สองนะครับโดยเจ้า skill นี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อสิ้นสุด turn ของลูซี่แล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับที่จะทำการอัญเชิญกลุ่มดาวแมงป่องออกมาเพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนั่นเองนะผู้ชมแหมจำได้ไหม skill กลุ่มดาวแมงป่องนะครับก็คือเจ้า skill ตัวนี้เลยท่านผู้ชมนี่เป็น skill โจมตีห้าตัวละครนะครับแต่ท่านผู้ชมสังเกตดูให้ดีนะว่าถ้าเป็นการอัญเชิญกลุ่มดาวแมงป่องของ passive ตัวนี้เนี่ยมันจะทำการโจมตีศัตรูถึงหกตัวเลยนะครับไม่ใช่ห้าตัวละครแล้วนะ และ skill support อันที่สามนะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชมอันนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างเด็ดเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเพิ่ม damage ด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเขายังบอกอีกด้วยว่าในขณะที่ใช้ skill กลุ่มดาวแมงป่องเนี่ยจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะทำการล้าง buff ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองท่านผู้ชมเรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามที่มี buff อะไรเจ๋งๆอยู่เนี่ยพอเจอเจ้าลูซี่ใช้ skill กลุ่มดาวแมงป่องหรือว่า skill หมู่เข้าไปเนี่ยโอ้โหเจ้าตัวนั้น buff หายทันทีเลยนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะผู้ชมว่ามันเป็น skill กลุ่มก็จริงนะครับแต่ buff เนี่ยไม่ได้หายทั้งกลุ่มนะมันจะหายแค่ตัวหลักที่เราทำการคลิกเท่านั้นนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นเรื่องของ skill แมงป่องใช่ไหมต่อมาเรามาดู skill เดี่ยวของกลุ่มดาวสิงโตกันบ้างดีกว่าเขาก็มีเพิ่มด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าเวลาเราใช้ skill เดี่ยวของกลุ่มดาวสิงโตเนี่ยจากปกติที่โจมตีโดนแค่หนึ่งเป้าหมายท่านผู้ชมมันจะกลายเป็นว่าโจมตีโดนสองตัวเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น skill เดี่ยวที่ไม่เดี่ยวเลยนะฮะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับนี่เขายังมี skill support ของกลุ่มดาวตัวนี้ด้วยกลุ่มดาวแกะท่านผู้ชมที่เอาไว้ล้างผนึกของฝั่งเรานะครับเขาบอกว่าหลังจากที่ใช้ skill กลุ่มดาวแกะไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของการฟื้นฟูค่า เอช พี แล้วก็ เอ็ม พี ให้กับตัวละครตัวนั้นด้วยท่านผู้ชมและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ skill ของกลุ่มดาวคนคู่ตัวนี้เนี่ยก็มีมากับเขาด้วยนะครับโดยเขาบอกว่ามันจะเพิ่มโอกาสในการใช้งานของ skill กลุ่มดาวคนคู่เนี่ยเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่เห็นไหมจากโอกาสในการใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านผู้ชมมันจะกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาทันทีเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู skill passive หรือว่า skill ติดตัวบ้างดีกว่านะครับโดยอันแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มโอกาส critical นะครับหรือว่า critical rate เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเรา up level ของลูซี่มากขึ้นเนี่ยโอกาสในการติด critical ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับและ passive อันต่อมานะครับก็คือเรื่องของการเพิ่ม เอช พี นั่นเองท่านผู้ชมนี่ลูซี่เลเวลสองเนี่ยเพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเอาล่ะทีนี้คร่าวๆนะครับเรื่องของ skill ก็จะประมาณนี้นี่แหละเดี๋ยวผมขอสรุปอีกรอบนึงนะก็คือเจ้าตัวลูซี่เนี่ยมี skill กลุ่มที่เรียกได้ว่าแรงมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยโดนฝั่งตรงข้ามทุกตัวละครด้วยโดยเจ้า skill ที่ว่าเนี่ยจะโจมตีแบบเจาะเกราะหรือว่าไม่สนใจพลังป้องกันนั่นเองท่านผู้ชมและนอกจากนั้นแล้วนะครับเขายังมีเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็การล้าง debuff ให้กับฝั่งเราด้วยรวมไปถึงการโจมตีเพื่อล้าง buff ของฝั่งตรงข้ามด้วยท่านผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่ามาแบบครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ผมว่าเราลองไปเล่นจริงกันดูดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวลูซี่เนี่ยมันจะโหดสุดติ่งสักขนาดไหนท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในฉากต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเดี๋ยวผมจะใช้ auto ไปเลยนะครับนี่เปิดไปที่ตัวหลักของผมนะครับโจมตีเดี่ยวแล้วก็เวนดี้กลาง buff อุ้ยโอ้ skill กลุ่มนะครับของกลุ่มดาวสกอร์เปียนนี่แล้วก็เมื่อกี้มาคารอฟนะครับเปิด buff เพิ่มให้กับทีมด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยลูซี่จะได้ใช้ skill ใหญ่หรือเปล่านะครับที่มันต้องชาร์จหนึ่ง turn นะผู้ชมโชะเข้าไป เออตัวหมีนะครับบอกเลยว่าโอ้โหตีแรงชิบเป๋งนี่โอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่มีการสลับตำแหน่งด้วยนะครับเอ้ยโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชม skill เดี่ยวเมื่อกี้นะครับแต่ว่าโดนสองตัวเลยนะครับแม่มองกันทันหรือเปล่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะโฟกัสไปที่ลูซี่เลยก็แล้วกันนะครับนี่ตัวอื่นผมจะปล่อยมันไปนะเราจะดูลูซี่อย่างเดียวนะครับชึบแล้วก็รอบนี้ลูซี่จะชาร์จ skill ใหญ่หรือเปล่านะฮะศัตรูเหลือไม่เยอะแล้วด้วยปึ้งอ่าทำการ heal โอ้โหโอ้โหเจอ skill เดี่ยวเข้าไปนะครับแต่ว่าโดนสองตัวเลยท่านผู้ชมเหมือนลูซี่จะไม่ได้ชาร์จ skill ใหญ่นะครับรอบนี้แหมเสียดายไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเอาอีกรอบนึงถ้ารอบนี้ไม่ได้ใช้ อือโอ้โห skill เดี่ยว skill เดี่ยวแต่โดนสองตัวอะไรมันจะโกงขนาดนี้แหมไม่ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวขออีกสักรอบนึงก็แล้วกันนะครับ โอเครอบนี้เนี่ยเรามาซัดกันในหอคอยเลยนะฮะนี่หวังว่าจะได้ใช้ skill ใหญ่บึ้มโอ้โอ้โห บอกเลยว่าโจมตีเดี่ยวซัดไปเกือบหมดหลอดท่านผู้ชมมาคาลอฟเปิด buff ให้กับทีมนะครับแล้วก็นี่ skill กลุ่มเข้าไปอีกทีนึงครับผม โอ้โห skill กลุ่มกันทุกตัวบอกเลยแล้วก็ยังไงต่อโอ้โหโดนผนึกไปแล้วหนึ่งนะฮะโดนผนึกไปหนึ่งเดี๋ยวดูว่าลูซี่เราจะแก้ผนึกให้กับเพื่อนได้หรือเปล่านะครับ นี่แล้วก็รู้สึกว่าการแก้ผนึกของลูซี่เนี่ยมันจะเพิ่มเลือดแล้วก็ เอ็ม พี ให้กับเพื่อนของเราด้วยนะครับโชะยังไงเอออันนี้นะครับทำการฮิวมาคาลอฟยิงหมูนะครับแล้วก็ลูซี่ปลดผนึกเรียบร้อยโอ้โห ลูซี่ทำการปล่อย skill เดี่ยวนะครับนี่เป็นไงล่ะฮะปลดผนึกโดยที่ไม่เสีย turn ของตัวเองด้วยท่านผู้ชมอ่าตัวหลักของผมโดนผนึกอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูซี่เรานะครับปลดผนึกแน่นอนท่านผู้ชมปลดผนึกไม่พอฮิวเลือดอีกต่างหากนะครับ นี่โอ้โหฝั่งตรงข้ามทำไมมันอึดกันจังวะ อึ๊บ เออนี่เป็นยังไงล่ะครับเจอ skill กลุ่มเข้าไปแล้วที่สำคัญเนี่ยปลดผนึกให้กับเพื่อนเราได้ด้วยโอ้ยอันนี้ผมโคตรชอบเป็นการปลดผนึกแบบไม่เสีย turn ด้วยนะฮะโอ้โหอะไรจะเจ๋งขนาดนี้ ไอ้โอ้โห skill เดี่ยวท่านผู้ชม skill เดี่ยวแต่โดนสองตัวเออผนึกอีกแล้วผนึกก็มาดิครับผนึกก็มาดิครับนี่ยิงไปเลยฮะ โอ้โหมาคาลอฟ skill กลุ่มอย่างแรงเลยท่านผู้ชม นี่โอ้โห skill เดี่ยว skill เดี่ยว เออเออผมแล้วโคตรชอบลูซี่เลย skill เดี่ยวแต่โดนสองตัวเนี่ย โอ้ยฝั่งตรงข้ามเหมือนจะตายกันหมดแล้วท่านผู้ชมลูซี่เรายังไม่ได้ออก skill ใหญ่เลยอะไรกันนี่ เออ แล้วก็ยังไงครับผมยังไงครับผมแหมบอกเลยลูโอ้ยเนี่ยไงเนี่ยไงทำการชาร์จแล้วท่านผู้ชม นี่นี่นี่เห็นไหมคือมันปล่อย skill กลุ่มเข้าไปด้วยนะครับคือไอ้ skill Scorpion เมื่อกี้เนี่ยมันเป็น skill ที่ว่ามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ จำได้หรือเปล่าเพราะว่าลูซี่เนี่ยมันทำการชาร์จนะครับรอบเมื่อกี้ไม่ได้โจมอ้าวจบแล้วโยังโม้ไม่เสร็จเลยมาตอนอีกรอบนึงโอ้โหท่านผู้ชมไม่ได้ดู skill ใหญ่เลยอ่ะลุยครับผมนี่โอ้โหผนึกอีกแล้วผนึกก็เสร็จลูซี่สิครับผมบอกเลยนี่อ่าอันนี้ก็ buff ไปนะครับลูซี่ยิงยิงเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น่าจะไม่ใช่การผนึกนะฮะเพราะว่ามันไม่สามารถลบออกได้ท่านผู้ชมอ๋ออันนี้ไม่ใช่การผนึกนะครับอ่าโอเคไม่เป็นไรโอ้โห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 ท่านผู้ชมบอกเลยว่ามันใส่มาไม่ยั้งเลยว่ะนี่ลูซี่ทำการชาร์จแล้วนะฮะอ่าเรียบร้อยท่านผู้ชมเห็นไหมตัวมีแสงด้วยเดี๋ยวดู turn ต่อไปท่านผู้ชมบอกเลยว่าเลือดหายหวบกันทั้งทีมฝั่งนู้นนะครับแล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไงโอ้โห skill อลังการมากท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าอลังการสุดๆนี่ <laughs> โดนทั้งทีมบอกเลยว่ากี่ตัวก็โดนทั้งทีมนะครับโอ้โหความแรง skill เมื่อกี้แรงกว่ามาคารอฟอีกนะเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการรีวิวตัวละครที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเจ้าลูซี่อควาเลสฟอร์มนั่นเองนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม